ลงช้าง เฮ้ย แชงคูส นะ โอ้ไลฟ์แล้ว Anime Kingdom Simulator เธอชอบหนุ่มนั่งเล่น Roblox อนิเมะ เอ้ยมาเว้ย แป๊บแป๊บแป๊บขอดูก่อน มันดีไหมวะ คอยดูยัง เธอชอบหนุ่มนั่งเล่น Roblox เพลงฮิปฮอปเธอบอกไม่ฟัง อืม เธอไม่เอาเธอไม่เอา แบบพี่หนูไม่เอา เธอไม่เอาเธอไม่เอา Skibidi แบบนี้หนูไม่เอา เธอชอบหนุ่มนั่งเล่น Roblox เพลงฮิปฮอปเธอบอกไม่ฟัง เฮ้ยเป็นเชี่ยอะไรเกม เออสวัสดีครับคนดูคนหนึ่ง มา แป๊บนะ ลืมเลยว่ะ ทำไงดีทำไงดี แป๊บนะแป๊บนะโทรหาน้องก่อน สวัสดีคนดูด้วยนะครับโอ้ยเหี้ยหายเลย แต่เธอรู้ไหมใคร นั้น คนเดียวบนโลกที่ฉัน แต่เธอรู้ไหมใคร เฮ้ยสวัสดีคนดูครับ สวัสดีคนดูสองคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวแบกประตูอีกิต เราคนอื่นมากัน เขายังไม่มากันเลยเหรอเวลานี้เนี่ย 4 โมง เออ 4 โมง 4 โมง แป๊บนะทุกคน เออ ครับคนดู ไอ้นี่เว้ย ไม่มีใครมาเลย แป๊บนะ วันนี้เงียบๆว่ะ ตอนนั้นทุกคนแป๊บนะแป๊บโอ้ยตีดิ หนึ่งหาที่เงียบๆตรงไหนมันเงียบๆบ้างวะ แป๊บนะวันนี้ไม่มีคนอยู่เลยอะทำไงดี แป๊บนะครับ มีใคร พอมาช่วยผมไลฟ์ได้บ้างตอนนี้ ไม่น่ามี ทำไงดีวะ เอ้ยสวัสดีคนดู6คนด้วยครับ วันนี้มาแบกกุญแจฟรีนะครับ แบกดันฟรีเลยวะเนี่ยแต่ ดัน easy นะ ถึงด่าน10ก็น่าจะไหวอยู่ละ สวัสดีคนดู6คนด้วยครับทำไมเงียบจังวะทำนะ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ดิสให้ ลิงก์ดิสลิงก์ดิส คนดูเหลือ4เลย เอาทุกคนลิงก์ดิส แป๊บนึง ทำไมมันเงียบจังวะ ต้องมีคนช่วยผมไลฟ์แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง ทำไงดีทำไงดีทำไงดี เอ้ยโทรหาไอ้สยามดิ แป๊บนะเว้ย แป๊บนะเว้ยแป๊บนะเว้ย มาผมโทรหามันก่อนโทรหามันก่อน เฮ้ยเมื่อไหร่จะมาช่วยกูไล นั่งเล่น Roblox อยู่ คนดูเงียบจัง ก่อน สวัสดีดู3คนด้วยนะครับเรื่องด้วยหนึ่งผมรอคนอื่นมากัน ผมต้องรอคนมา ช่วยสักแป๊บ มันไม่มาสักทีวะ หนึ่ง สแปมแท็กเลย สยาม เอ้ย ไอ้กอน มาแล้ว คนดูครับแป๊บนึงครับรอก่อนนะครับรอก่อนนะครับ ผมเรียกลูกน้องอยู่ มันไม่มาสักทีวะทำยังไงดีเนี่ย พอน้องทุกคนผมออกเกมไปดูกันมันเล่นอะไรอยู่ เพื่อนเยอะจริงๆ เอ้ยมันหายไปจริงแล้วเนี่ย มันอยู่ไหมวะ ฮะ ลองโทรอีกรอบ เอ้ยใครเล่นอยู่วะน่ะ เฮ้ยสวัสดีคนดูครับวันนี้ มาแบกดันครับมาแบกดันครับเป็นหนึ่งผมเอารูปอีกิตออกก่อน อีกิตนี่ สวัสดีคนดู4 คนด้วยนะครับเข้ามา เอ้ยวันนี้ผมไม่มีคนช่วยไลฟ์เลยแป๊บนึงนะ คนช่วยผมไปไหนกันหมดแล้ววะ แป๊บเว้ยแป๊บเว้ยแป๊บนะครับแป๊บนะครับ ว่า ทำยังไงดีวะ สถานการณ์นี้นะ สถานการณ์นี้ครับ ผมต้องปิดไลฟ์ครับเดี๋ยวผมมาครับผม